กินน้ำแข็งกินน้ำแข็งเอ้ยดื้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยกินน้ำแข็งลูกแม่เอาน้ำแข็งมาให้พี่วัวกินน้ำแข็งเลยดูกระดิกหางดูกินกระดิกหาง กินเลยลูกกินเลยลูก เอากินเลยเนี่ยกรอบกรอบนวลชอบเนี่ยดูดูดู น้ำตาลบอกพี่วัวหมูม่าหย่อยจังเลยเอ้ยสามสีชอบไหมลูกกินเลยลูกกินเลยลูก โอ้เดี๋ยววันนี้หม่าเอาขวดมาห้อยใหม่ให้นะ เออแม่แดงเอาไหมคะเดี๋ยวแม่เอาให้แป๊บหนึ่งแม่แดงอันนี้แม่ให้แม่แดงค่ะแม่แดงมากินตรงนี้ค่ะ แม่แดงกินเลย นี่แม่แดงกินเนี่ย แม่ให้กินเลยค่ะ กินเลยค่ะลูก กินเลยค่ะลูกเออกินเยอะๆลูกจะได้อิ่มๆนะ อร่อยอร่อยกรอบๆอร่อยเดี๋ยวแม่เติมให้อีกน้ำตาลหมดละน้ำตาลครับเอามาเติมให้ลูกอ่ะ กินเลยลูกกินเลย กินเลยลูกเออกินซะกินซะ เดี๋ยวหมดแล้วมาเติมให้อีกกินเลยกินเลยลูก กินเลยลูกด่างกินเลยวันนี้มีกรอบๆด้วยเนี่ยเมื่อกี้กินเลยลูกตัวน้อยตัวน้อย ตัวน้อยอ่ะตัวน้อยกินกับพี่น้ำตาลอ่ะตัวน้อยกินกับพี่น้ำตาลเออเก่งมากตัวน้อยกินกับพี่น้ำตาลนะเก่งมากค่ะกรอบๆลูก จอยแม่ให้ลูกจอยกินแล้ว จอยมาเร็วมีกรอบๆด้วยเนี่ย จอยมากินแล้ว เออดื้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 อกินเลยลูกกินเลยเร็ว เร็ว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 สามสีวันนี้แม่ทำขวดกระป๋องมาให้ใหม่แล้วนะเออนี่สวยป่ะชอบป่ะเอ้ยสามสีบอกแม่ชอบปลอกคอแม่จังเลยใส่แล้วเท่อะเฟี้ยวมากเลยอ่ะเฟี้ยวมากเลยอ่ะใช่ไหมลูกโอ้โหเวลาเดินต้องคงแข็งคงแข็งเวลานอนก็ยังมีขวดกัดเล่นใช่ป่ะเฟี้ยวป่ะลูกเออเท่เท่กินเร็วๆหมอมาจะไปแล้วหมอต้องไปให้ข้าวแม่หนูอีกนะนุกกี้ กินเยอะๆลูก ตัวเล็กกินเยอะๆอ้าวดาวอิ่มแล้วเหรอ ตาลอิ่มแล้วเหรอคะฮะอิ่มแล้วเหรอไม่กินต่อลูก ไปกินต่อไปลูกไป กินเยอะๆลูกกินน้ำแข็งลูก โทษนะ ห้อยอย่างเงี้ยเพื่อความปลอดภัยหนูไม่ต้องวิ่งไล่รถเนี่ยอันตรายรู้ป่ะนะโอเคนะ เออ พระคุ้มครองลูกแม่ทำบุญทุกวันทำบุญมาฝากพวกหนูนะ เออทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองพวกหนูให้อยู่รอดปลอดภัยทุกตัวลูกนะเดี๋ยวแม่ต้องไปให้ข้าวคนท้องต่อแล้วลูกนะ3 ทุ่มแล้วลูกอ่ะกินเร็วๆกินเร็วๆ แม่เติมน้ำให้ทุกจุดแล้วนะคะ คิดถึงแม่เออคนท้องคิดถึงหม่าม้าไหมคะเอาตัวเล็กคิดถึงหม่าม้าไหมคะเอาจุ้ยจุ้ย คิดถึงหม่าม้าไหมมากินข้าวกินข้าวลูกวันนี้หม่าม้ามีข้าวใส่ตับใส่หัวใจนะ แล้วก็ใส่กรอบๆมาให้2 ถาดอ่ะ กินซะลูก2 ถาดนะมีกรอบๆด้วยมีข้าวมีหัวใจมีตับ นะเออเนี่ย แล้วก็มีกรอบๆอร่อยอร่อยแล้วก็มีอันนี้ด้วยเขาเรียกอะไรนะปลาไข่ปลาไข่ กินเลยลูกกินเลย เห็นไหมเก็บห้องกันนะคะจะกินขนมยัง ของเล่นวันนี้ล้างหมดเลยค่ะ ภาชนะพวกนี้ล้างหมดทุกชิ้นเลย แล้วก็น้ำนี่สะอาดหมดแล้ว อันนี้ก็เติมเต็มๆ วันนี้ล้างพื้นทั้งห้องเลย ตรงนี้ก็ล้างกวาดเรียบร้อย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีมดคันไฟเพื่อนๆ กลัวมดกัดน้อง เนี่ยล้างหมดเลยค่ะวันนี้ ล้างแล้วก็กวาดออกมา โอ้ย เนี่ย มดคันไฟเต็มไปหมดเลย ขึ้นอาหารน้องด้วย เซ็งเลย เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวจะเอาปูนขาวโรยข้างๆตรงนี้ เนี่ย ปูนขาวอยู่นี่เพื่อนๆ นี่เมื่อกี้เก็บสายยางแล้ว ลองกินขนม เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง แม่ปูที่นอนให้แล้วนะ กินขนมใช่ไหมเนี่ย ขนมอยู่นี่ ดูคนท้องนั่งรอแม่ ดูบีสองปีน ดูบีสองปีน ดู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 แม่ปูที่นอนให้แล้วนะคะอะจุยจุยจุยอะจุยจุยจุยสวัสดีค่ะก่อน บีสองสวัสดีครับก่อนเร็วๆไหนสวัสดีครับหม่าม้าก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ อันน่ะอันน่ะมาให้เปอร์ก่อน พวกหนูรอเดี๋ยว ตัวเล็กก่อนเลย บีสองอ่ะ คุณแม่คนท้องบีสองกินไวมาก ไม่ไปไหนเลย จะอยู่ตรงนี้โอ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 ้ซุกไปที่กางเกงแม่เอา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 จะกัดขาแม่เปล่าล่วงมาแล้วล่วงมาแล้วอ่ะแม่ให้คนท้องอ่ะให้คนท้องอ่ะแม่ให้บีสองอ่ะแม่ให้ตัวเล็กไปนอนกินบนผ้าไปดูปะเออดูกระดิกหางดูกระดิกหางติดูกระดิกหางติดูกระดิกหางติให้เปิดแทะเล่นก่อนรอตัวเล็กบีสองอ่ะคนท้องคะ <laughs> คนละมุมคนละมุม เอ้าหายไปไหนแล้วอะของคนท้องไปไหนแล้วล่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยของคนท้องไปไหนอะคะอ่ะของเปอร์อะของเปอร์โดนเอาตัวเล็กเอาไปแล้วเหรออ่ะแม่ให้เปอร์อันนี้ของตัวเล็กค่ะ <laughs> รู้จักขนมหมดเดินมาขอแม่ น่ารักจริงๆเลยพวกนี้สองจะขนมไหมคะแม่ให้แม่ให้ตัวเล็กค่ะ หมดแล้วเหรอลูก มาเดินมาลูกท้องมาทีสองมาลูกหมดแล้วมาแม่ให้อ่ะทีสองคนท้องคะลุกมาค่ะแม่เหนื่อยแล้วให้แม่นั่งพักบ้างลูกมาคนท้องมาค่ะคนท้องคนท้องคะคนท้องหามาม่ามาดูดูหางกระดิกก็ดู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 ลุกขึ้นมาสิคะหนูอย่าขี้เกียจลุกขึ้นมาเร็วเดี๋ยวอ้วนลุกขึ้นมาเร็วค่ะ <laughs> อ่ะมาม่าให้เร็วๆลุกขึ้นมาค่ะเร็วๆค่ะอ่ะอ่ะอ่ะเอาป่ะเอาป่ะเออแค่นั้นแหละ อ่ะ เออดูดูจะเล่นกับแม่จุ้ยอยากเล่นกับหมอม้าจุ้ยจุ้ยโอ้ตัวเล็กโอ้ดูดูดูอะไรตัวเล็กหมดแล้วเหรอคะ โอ้อยากเล่นกับแม่โถ โถถังกะละมัง เอออยากเล่นกับหมอม้าอยากให้หมอม้าลูบหัวเกาหูโถลูกโถ แม่รักหนูลูกพระคุ้มครองลูกอยู่เย็นเป็นสุขนะทั้งแม่ทั้งลูกนะลูกแม่ทำบุญทุกวันบุญมาฝากลูกนะคะ อืมอืม อืม อืมดูดูดูอ้อนดูอ้อนสิดูอ้อนสิคนท้องโอ้ดูตัวเล็กอ้อนสิโอ้ ตัวเล็กอ้อนเหรอลูกโอ้อ้อนแม่เหรอคะโอ้ ค่ะค่ะลูกแม่รักหนูค่ะ โอ้ดูตัวเล็กอ้อนแม่เหรอโอ้จุ้ยจุ้ยอาจุ้ยลูกอาจุ้ย อาจุ้ย มารักหนูลูกพระคุ้มครองลูกพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิมีเด็กขโมยถุงละไอ้ไอ้ไอ้ เอ้ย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  เนี่ยไปไป เออ เผลอไม่ได้นะตัวเล็กเนี่ยนะอิ่มแล้วใช่ไหมคะอยากเล่นกับแม่ใช่ไหมคะโอ้ พระคุ้มครองโอ้รักคนท้องนะ ดูดูดูอ้อนแม่ดูหางกระดิกสิคนท้องอะจุยอะจุย แม่รักหนูลูก ไปแล้วนะลูกดึกละ คนท้อง ตีสองตัวเล็กมาเก็บห้องให้สะอาดหมดแล้วนะคะ เนี่ย อีก5 นาทีเที่ยงคืนเดี๋ยวมาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมา ตั้ง พัดลม ตั้ง timer ไว้8 ชั่วโมงนะลูกนะ โอเค ฝันดีนะลูก Good night ค่ะ good dream ค่ะคนท้อง ตัวเล็กB2ลูกฝันดีนะลูก ฝันดีค่ะฝันดีค่ะ คนท้องฝันดีนะคะดูกระดิกหางฝันดีนะคะ Good night have a good dream ค่ะ ว่าไงคะรอแม่เหรอวันพระ แม่ตั้งชื่อหนูว่าวันพระนะเมื่อวานแม่ป้อนเน็กกาดกับยาถ่ายพยาธิแล้วนะเดี๋ยววันนี้แม่เอายาถ่ายพยาธิอัดให้หนูอีกครึ่งเม็ดเพราะเมื่อวานแม่ใส่ไปแค่10 โลเดี๋ยววันนี้เอาไปอีก5 กิโล นะวันนี้แม่เอาตับมาให้ด้วยแล้วเอาหัวใจมาให้หนูด้วยเดี๋ยวแม่ปั้นก่อนนะคะ หิวไหมลูกหิวไหมเดี๋ยวแม่เอาอาหารเม็ดให้นะ อาหารเม็ดหนูกินไม่หมดเดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้สะอาดสะอาดเลยน้ำสกปรกโอเค รอเดี๋ยวนะเนี่ยแม่เอาตับกับหัวใจมาด้วยเดี๋ยวแม่ปั้นให้แป๊บนึงนะคะ อันนี้ยาถ่ายพยาธิอีกครึ่งเม็ดเดี๋ยวจะยัดใส่ตับแล้วเดี๋ยวหัวใจให้น้องกินเดี๋ยวรอบเดียวนะแป๊บนึงนะวันพระ นี่คือตับ แม่เอาใส่ยาถ่ายพยาธิให้ละเออ เนี่ยหนูจะได้ถ่ายพยาธิหนูจะได้อ้วนๆนะ และอันนี้ก็หัวใจ อ่ะ เดี๋ยว หัวใจแม่เอามาให้เอออร่อยอร่อย กินมาลูก กินเลยเดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้กินเลยค่ะเนี่ย กินเลย ตามแม่อยากกินขนมใช่ไหมอ่ะนั่งลงก่อนขอบคุณค่าแม่ก่อนสวัสดีก่อนนั่งลงนั่งลง ขอบคุณค่าสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนนั่งลงสวัสดีก่อนสวัสดีแม่ก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ อ่ะ แม่เอาให้วันพระโอเค นี่นะลูกหนู เนี่ยแม่วางตรงนี้กับอาหารนะ เนี่ยให้หนูนี่น้ำเปลี่ยนให้น้องแล้วค่ะสะอาดละ น้องก็จะอยู่ตรงนี้ นี่นะขนมอยู่นี่นะลูกแม่ไปแล้วนะ เที่ยงคืนกว่าแล้วนี่นะคะขนมอยู่นี่นะคะ เดี๋ยววันพระมาเอาไปกินนะคะ นี่ไงวันพระนี่คะมานี่มานี่มานี่เนี่ยขนมอยู่นี่ลูก เนี่ย นี่ไงคะขนมของลูกอ่ะนี่แม่เอาน้ำเลี้ยงไว้ให้แล้วอ่ะกินเลยลูก เนี่ยขนมลูกอ่ะ อยู่นี่นะคะ อยู่นี่นะลูก แม่เลี้ยงไว้ให้ละเนี่ยหยิบเลยลูกกินเลยลูกของหนูหมดเลยค่ะแม่ให้กินเลยลูก เนี่ยเอาเลยลูก นี่ไงลูกโอ้ต้องให้แม่ส่งกับมือด้วยเหรอ ฮะ ไปอีกเปล่าอยู่นี่นะคะเดี๋ยวหนูกินนะลูก แล้วไปแล้วนะคะพระคุ้มครองลูก พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิแข็งแรงปลอดภัยนะแม่ป้อนเด็ดกาดให้แล้วแล้วก็ยาถ่ายพยาธิให้แล้วนะคะ ไปแล้วลูกพรุ่งนี้เจอกัน